ไปเลย
เห็นว่ามันอ่ะเห็นว่าข้างมา
เออเออ
อืม
ไปพอไป
ไป
ไปเลย
กินขาวไปพ่อ
ตามถึงนี่อีกนะ
ไปเข้าขึ้นเขาไป
บ้าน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 
อย่าเพิ่งออกมานะครับ
อย่าเพิ่งออกมานะ
ถอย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 
เน็กเน็กเน็ก
ถังขยะเขา
ถังขยะอย่า
แหมเอ้ยข้างขมับ
มึงตกมัน
มันนี่
ลงไปหนุนลง ไปลงไปหนุน อย่าพ่ออย่า
อย่าของเขาเสียนะ
เออ
อ่ะกินไปกินไป
เหรอ อยู่พี่เจ๊อยู่อยู่ไหม
แม่เห็นไวนะ มันขึ้นอย่างนี้จริง
เดี๋ยวเข้าไป
ของข้าง
งาสองข้าง
ข้าง
ยังงาสั้น
ไม่ใช่คนละตัวมั้ง ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วบี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละตัวเนี่ย
แต่มันจะเอาเหมือนกันเลยเว้ย
อืม เฮ้ยหางด่วนนั่นน่ะ
หางมันก็ด่วนนะแต่ว่านั่นมันสั่นกว่านี้
นั่งขึ้นนี่นะ
เฮ้ยจับแกมาป่ะ
เปล่า
ต้องจอดที่บ้านแล้ว
อะไรวะ
ไปไหนต่อเนาะ
เฮ้ยเขาพี่เจเนี่ย
บานบานกันนะบานกันนะ ไอ เดนเดนมึงดูรถดูนะ
ยามเขาพี่เจน่ะ
มีช่องไปมีช่องไป